สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากั้นห้องด้วยงบ 4,000 บาทนะครับ วัสดุที่ผมใช้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับก็ราคานี้ยังไม่รวมพวกอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็ซิลิโคนพวกน็อตอะไรนะครับ โอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. I've been high. Lately I've been high. Lately I've been high. I wanna know what nobody knows. I wanna go where nobody goes. I lost my way, but I found my fighter's destiny. I don't wanna look back now, 'cause I know that I don't need your love. I won't let you take me down. 'Cause lately I've been high. I've been high. Lately I've been high. I've been high. I've been high.
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกั้นห้องด้วยงบ 4,000 นะฮะทำเองตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ จริงๆถ้าใครอยาก ประหยัดงบลงไปอีกก็ น่าจะอยู่สัก 3,000 ได้นะ เพราะว่าผมซื้อพวกผ้าม่าน นี่ครับ เนี่ย ผมซื้อผ้าม่านแล้วก็ติดพวกวอลเปเปอร์เนี่ยสีเทาเนี่ย แล้วก็ข้างบนฝ้าเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ แล้วก็เสือน้ำมัน ประตูก็ติดแล้วก็มีผ้าม่านด้วย ก็ถ้าประหยัดงบลงอีกก็ไม่ต้องติดพวกวอลเปเปอร์ผ้าม่านอะไรพวกเนี้ยก็จะ save งบไปได้อีก สำหรับใครที่แบบอยากประหยัดสุดๆนะ เพราะว่าผมทำผมก็ พยายามประหยัดพยายาม save งบให้ได้มากที่สุด ก็ได้อยู่ออกมาประมาณนี้ครับ 4,000 รวมแบบทุกอย่างเลย ตั้งแต่พวกตกแต่งพวกอุปกรณ์ พวกซิลิโคนพวกน็อตอะไรเงี้ยประตูก็ เหล็กที่เหลือนั่นแหละ แล้วก็เชื่อม แล้วก็ใช้แผ่นเรียบ แล้วก็พวกกร ก็ ประมาณนี้ ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่อันนี้ก็ซื้อมาติดเพิ่มนะ อันนี้ผ้าม่าน นี่ครับข้างนอกประมาณนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่อยากกั้นห้องในแบบงบจำกัดอะไรสามารถนำคลิปนี้ไปเป็นแนวทางได้นะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ